บิงโกการคูณทศนิยมที่มันเป็นบิงโกป.5 เนาะคุณครูจะมีตารางบิงโกให้แบบนี้ ซึ่งมันจะเป็นตารางที่มันเป็นช่องว่างทั้งหมด นักเรียนจะต้องเลือกเติมตัวเลขเอาเอง โดยตัวเลขที่เติมเนี่ยได้มาจากไหน ได้มาจากโจทย์งั้นครูจะขึ้นโจทย์บนจอและให้นักเรียนเนี่ยเลือกใส่ได้เลย ไม่จำเป็นต้องใส่ข้อ1โจทย์อาจจะอยู่ตรงนี้ ข้อ2คืออาจจะมาอยู่ตรงนี้ ข้อ3ตรงนี้ก็ได้แล้วแต่ให้เธอเลือกเอาเองว่าเธอต้องการนำตัวเลขนั้นไปใส่ไว้ตรงไหนโอเคนะ ใช่เป็นคำตอบ ในนี้ก็คือให้นักเรียนใส่แค่คำตอบเท่านั้นคำตอบจากโจทย์ โจทย์ข้อที่1ให้นักเรียนหาผลลัพธ์ของ 0.2 คูณ 0.2 เขียนคำตอบได้เลย เธอจะไว้ช่องไหนก็ได้ 0.2 คูณกับ 2 ได้คำตอบเท่ากับเท่าไหร่ เขียนตัวใหญ่ได้เลย ใช่ เขียนแค่คำตอบเขียนตัวใหญ่ได้เลย 0.2 คูณ 0.2 ไม่ต้องเขียนแค่คำตอบ นักเรียนอาจจะไว้ช่องล่างสุดมุมขวา ช่องตรงกลางอะไรก็ได้ ส่วนตรงกลางเนี่ยเราเขียนใส่ได้ไหมตรงรูปดาวได้ อันนี้คือตัว B เนาะ เฉลยคำตอบนะคำตอบข้อนี้ตอบ 0 ทุกคนใส่คำตอบลงไปในช่องแล้วใช่ไหมข้อที่2ข้อที่2 4คูณด้วย 1.2 ก็คือ 12คูณ4เราค่อยมาใส่จุดทีหลัง 12คูณ4ได้เท่าไหร่ 12คูณ4อย่าลืมใส่จุดให้ถูกนะ เลือกใส่ได้เลยว่าคุณจะใส่ช่องไหน แชมป์อย่าลืมใส่จุดต้องตอบเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งโอเคเสร็จยังเลยมีใครไม่เสร็จเฉลยนะ4คูณ 1.2 ได้เท่ากับ 4.8 ต่อไปนักเรียนตอนนี้นักเรียนได้ตัวเลขเนี่ยทุกช่องเรียบร้อยแล้วดูแก้มเรียนใหญ่สะใจดีเราได้ตัวเลขทุกช่องแล้ว จากนั้นครูจะส่งถ้าสมมติว่านักเรียนคุณครูสุ่มได้เป็น 0.4 นักเรียนมี 0.4 ตรงไหนให้กากบาทในช่องนั้นแบบเต็มช่องเลยโอเคไหมเราจะหาผู้ชนะจากบิงโกนะโอเคมาพร้อมยังมีใครยังไม่เข้าใจกากบาทในช่องนั้นๆกากบาททับตัวเลขที่นักเรียนได้เนาะที่ครูสุ่มได้ อันแรก ได้เป็นเลขอะไร 0.14 คุณกากบาทช่อง 0.14 ค่ะ กากบาทเลยโอเคนะ อันที่สอง 0.36 โอ้ 0.36 ใครบิงแล้ว ก็ บิงโกแล้ว บอสบิงโก บอสบิงโกไปแล้ว ไหนมาดู บอสบิงโกเพิ่งส่ง2อันดูของคุณบอส 0.14 ต้อง 0.36 ถูกต้องค่ะบิงโกแล้วหนึ่ง มาต่อไป ต่อไป เยอะนะ แบบนี้แก้มบิงไหมบิงในแนวนี้ถูกต้องไหนคนอื่นดูอีก คนเก้าบิงในแนวนอนต่อไป